สวัสดีค่ะ ก็วันนี้พลอยอยากมาแชร์ ในหัวข้อเรื่อง We're never alone and we're all needed เนาะ มันเป็น realization ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้าที่บอกว่าพลอยจะออกจากกรุงเทพเนาะ แล้วในคลิปพลอยก็ได้พูดแหละว่าพลอยรู้สึกเหมือนแบบ โอ้โห ฉันแบบแม่งโคตรตัวคนเดียวเลยอะไรเงี้ย ที่ต้องมาสตาร์ทเรื่องทั้งหมดนี้เริ่มเรื่องทั้งหมดนี้โดยที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวค่ะ ที่ต้องมาเริ่มบนเส้นทางนี้ด้วยตัวคนเดียว แล้วก็พอเวลามันผ่านไปอีก แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าคอร์ส Deep Ecology and the Work That Reconnects เนาะ ก็ facilitate โดยพี่อ้อมสุนิสาค่ะ ก็เป็น founder ของกายาอาชรัม มันเป็นคอร์สที่พลอยอะอยากเรียนมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็รู้ว่ามันจะมีอันนึงเกิดขึ้นในออกัส แต่เหมือนก็แบบ คือเหมือนมันรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ มันจะเกิดไหม จะได้เรียนไหม อะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบ เหมือนมีวันหนึ่งก็ได้คุยกับแฟนค่ะ แล้วก็คุยกัน แล้วก็เหมือน เหมือนเขาอะบอกพลอยว่าเขาไม่สามารถเข้าใจได้ คือเขาไม่สามารถมองโลกจากมุมเดียวที่พลอยมองได้ เออ มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมพลอยต้องรีบร้อนขนาดนั้น ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตมากขนาดนี้ในช่วงเวลาสั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ พลอยก็เลยบอกเขาว่าแบบ เฮ้ย แบบเธอมาเรียนคอร์สนี้กับฉันไหม เออ นั่นแหละ ก็เลยเป็นเหตุที่ชวนแฟนแล้วก็น้าสาวมาเรียนคอร์สนี้ด้วยกันค่ะ แล้วก็เนื่องจากพลอยชวนแฟนน้าสาว แล้วก็เพื่อนอีกสองคน มีคนนึงก็คือเป็นอาสาที่อยู่ที่นี่มาประมาณเดือนหนึ่งเนาะ แล้วเขาก็ตัดสินใจเรียนด้วยกัน แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเพิ่งเจอกันไม่กี่วัน แต่ก็แบบคลิกกันมาก แล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิต แล้วเขาก็ตกตกลงเรียนด้วย สรุปคอร์สก็เลยเปิดได้ค่ะ พลอยก็แบบโอ๊ยดีใจมากที่ได้เรียนอะไรเงี้ย แล้วก็ title ของ talk นี้เนาะว่าแบบเราไม่เคยอยู่คนเดียว แล้วก็ทุกคนน่ะเป็นคนที่มีใครหรืออะไรบางสิ่งต้องการเสมอ อันแรกที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นคือ มันจะมี moment ที่เหมือนได้เข้าไปนั่งในป่าสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็พอเข้าไปนั่งในป่าสองชั่วโมงอะพลอยจะเป็นแบบนี้เสมอเลยอะเวลาแบบต้อง connect กับธรรมชาติอะพลอยจะได้เจอกับสิ่งที่พลอยเกลียด เออ ครั้งที่แล้วจะเป็นผึ้ง แล้วพลอยก็ได้เจอกับผึ้ง เออ ครั้งเนี้ยเป็นแมงมุม <laughs> แล้วพลอยก็ได้เจอกับแมงมุม เหมือนพลอยนั่งเข้าไปนั่งในป่าแล้วก็นั่งมองแบบมีแมงมุมที่มันปลอมตัวเป็นมดอะ แมงมุมที่ปลอมตัวเป็นมดดำ เออ คือเหมือนปกติมดจะมีหกขาใช่ไหม แล้วก็มีมีเสาอากาศ แมงมุมอะมันมีแปดขา ซึ่งแมงมุมมดดำอะมันจะพยายามเอาขาหน้าของมันสองอันอะมันให้อันนึงเป็นขาหน้าแล้วอีกอันนึงเป็นเสาอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอยก็นั่งดูมันไปแบบเป็นชั่วโมงอะ นั่งดูแบบการเดินการ หาเหยื่อของมันความตั้งใจของมันอะไรเงี้ย แล้วแบบ อยู่ดีๆโมเมนต์นึงก็คือแบบ เหมือนมันเห็นซูมเล็กจากแมงมุมที่อยู่บนใบไม้ที่อยู่หน้าพลอยใช่ป่ะเป็นแมงมุมจิ๋วคือมันคือมันยุบยับไปหมดอะแบบแล้วพอมองแล้วก็แบบนกก็ร้องเพลงให้ฟัง อะไรเงี้ยแบบผึ้งก็บินไปบินมา มันเหมือนแบบโอ้โหทำไม ที่นี่มันช่างรุ่มรวยสรรพชีวิตขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ทำให้พลอยรู้สึกแบบ เชี่ยกูไม่ได้ตัวคนเดียวนี่ว่าแบบแค่เข้ามานั่งในป่านี้แค่ชั่วโมงเดียวอะ เพื่อนเยอะมากอะ เออก็รู้สึกแบบ ตอนนั้นก็คือร้องไห้แบบยาวมากมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ อ๋อฉันนึกว่าฉันตัวคนเดียวอะไรเงี้ยเออแต่ความจริงแบบ เราไม่ไม่เคยอยู่ตัวคนเดียวอย่างที่นั่งอยู่เนี่ย ก็มีจิ้งหรีดมีนก มีต้นไผ่มีต้นไม้ มีหยดน้ำคือแบบ เราไม่เคยอยู่คนเดียวอะเออก็ มันก็ unlock พลอยในมุมนึงเหมือนกันที่ตอนแรกพลอยคิดว่าแบบฉันต้องสู้คนเดียวอะแต่พอเรา lean into ธรรมชาติอะแบบ เราไม่เคยอยู่คนเดียวแล้วแบบ เราได้รับพลังและฟื้นฟูมากมายจากการแค่ เข้าไปอยู่ร่วมกับเขาในช่วงเวลาหนึ่ง อย่างเคารพอืม อันนั้นก็เป็นแบบ realization แรกว่าทำไมพลอยถึงคิดว่าเราอะไม่เคยอยู่คนเดียวเนาะ แล้วก็ ใน ในคอร์สอะค่ะมันก็จะมีมันก็จะมี dialogue เยอะมากเหมือนให้เราจับกลุ่มจับคู่สลับบทบาทอะไรเงี้ยเนาะแล้ว เป็นคอร์สที่แบบ จนคืนวันสุดท้ายอะ คือพลอยรู้สึกแบบว่าปวดไปทั้งตัว <laughs> ปวดจนเหมือนแบบยกแขนไม่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเออเป็นคอร์สที่รู้สึกว่าแบบหนักหน่วงแล้วก็ ไอความรู้สึกที่สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของตัวเอง แล้วก็ความเจ็บปวดของผู้อื่นน่ะเออมันเหมือนแบบ คือตอนแรกมันจะเริ่มจากการแค่ว่าเราพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แล้วเราจะเห็นความเจ็บปวดของเพื่อนที่มาเรียนเหมือนกันว่าแบบบางคนอาจจะทำงานกับ องค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำโปรเจกต์ sustainability อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความเจ็บปวดในแบบของเขาที่ว่าแบบเอ้ยทำไมผู้ใหญ่ที่ทำงานด้วยกันเขาถึงไม่ ไม่ได้แคร์ธรรมชาติจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพลอยแค่รู้สึกว่าแบบพอได้นั่งคุยกันน่ะ เฮ้ยมันมันโอเคที่จะเจ็บปวดเว้ยเพราะแบบ ยูไม่ใช่คนเดียวที่เจ็บปวดอะ เออแล้ว ความเจ็บปวดที่พลอย realize และพลอยรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากๆก็คือ พลอยรู้สึกว่าตัวเองอะมีความ โกรธเกลียดแล้วก็รังเกียจชีวิตที่เคยใช้มาก่อนหน้าที่จะมาที่นี่ค่ะ แบบที่พลอยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย เออ แล้วมันก็มีโมเมนต์หนึ่งที่เหมือน แบบโพเซเขาก็ชวนให้เราลองมองเป็นมุมของคนที่อาจจะคิดต่างจากเราอะไรเงี้ย แล้วพลอยก็เลยเหมือนแบบ แสดงเป็นตัวเองเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ที่เหมือนแบบ ทำงานไม่เคยได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ไม่เคยได้เห็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็แบบ อยู่ห้องเฉาๆอะไรเงี้ย แล้วก็แบบชีวิตมันขาดการเชื่อมโยง กับ สิ่งมีชีวิตอื่นอะ เออ แล้วมันก็หมกมุ่นมันก็วนอยู่กับแบบความไม่พอใจในชีวิตตัวเอง ความชีวิตที่มันแบบเหมือนเราเป็น หนูติดจั่นหรือแฮมสเตอร์วิ่งอยู่ในแบบวงล้ออย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วพอพลอยอธิบายมันออกมา แล้วอีกอันหนึ่งเขาก็จะบอกว่าให้เราลองเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มนุษย์เนาะ เออ ที่แบบเห็นมนุษย์คนนี้อะไรเงี้ย พลอยก็เลยแอ๊บเป็นแมวตัวเอง เออ ซึ่งเหมือนแบบ พอได้แอ๊บเป็นแมวตัวเองอะ มันเหมือนเราได้เห็นตัวเองอะจากมุมของแมวอะ และแทนที่เหมือนตอนแรกมันเป็นแบบน้ำเสียงพลอยมันคือความประชดประชัน ความ ความรังเกียจอะ เออ พอพลอยแอ๊บเป็นแมวแล้วพลอยก็เหมือนแบบ เฮ้ย ชีวิตแบบนั้นอะ ชีวิตคนเมืองอะ ที่แบบติดอยู่ในวงล้อแบบนั้นอะ ที่พลอยเคยเป็นมา มันแบบ มันน่าสงสารมากเลยนะ อะไรเงี้ย เออ แล้วพลอยก็เหมือนแบบ เหมือนสัมผัสได้ว่าแบบแมวพลอยก็คงอยากจะช่วยพลอย แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง เขาก็ช่วยแค่เท่าที่เขาช่วยได้ อะไรเงี้ยค่ะ เออ แล้วเหมือนแบบ มันเลยทำให้พลอยได้เข้าใจแหละว่า พลอยไม่เคยมีพื้นที่ให้ตัวเองได้ ได้ฮีลจาก การอยู่ในชีวิตแบบที่เคยอยู่อะ เออ แล้วความรู้สึก เสียดายชีวิตเสียดายเวลา ความรู้สึกแบบทำไมฉันถึงเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นนะ มัน มันมีอยู่ข้างในแล้วมันไม่เคยมีพื้นที่ให้ได้แสดงออกมา เออ มันก็เลยเป็นแบบ เป็นอีก big learning นึงของคอร์สนี้ก็คือแบบ เออ แบบไม่ใช่แกแค่ที่เจ็บปวดคนเดียวเว้ยพลอย แบบ มีเพื่อนที่เจ็บปวดอีกมากมาย แล้ว เราทุกคนก็คือเพื่อนร่วมทุกข์กันเนี่ยแหละ เออ ในแบบของตัวเอง คือความทุกข์ของคนอื่นอาจจะไม่เหมือนความทุกข์ของพลอย แต่ว่า ทำไมแทนที่เราเลือกที่จะ ผลักไสมันออกไปเนาะ เราก็ไม่เคยทำให้มันมีพื้นที่อ่ะ ทำไมเราถึงไม่ สร้างพื้นที่ให้กันและกัน ได้เผชิญหน้า กับสิ่ง สิ่งที่สร้างความเจ็บปวดเหล่านั้นน่ะ แล้วเอาพลังความเจ็บปวดเหล่านั้นน่ะ แชนแนลมันไปเป็นอะไรที่มัน สร้างสิ่งดีๆเพื่อโลกใบนี้ค่ะ อืม ก็เลยเป็นเหตุผลแหละที่อีกคำนึงเนาะว่าเหมือนแบบ we're all needed อะพลอยเชื่อว่าทุกคนน่ะมีบทบาทบางอย่างที่สำคัญสำหรับการที่เกิดมาบนโลกใบนี้ แล้วการที่ที่ผ่านคอร์สเนี้ยก็ไม่ได้ทำให้พลอยรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าของพลอยมันคืออะไร เออ แต่พลอยแค่รู้สึกว่าพลอยค่อยๆใคร่ครวญและพิจารณามันมากขึ้น อืม สิ่งที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วมันอาจจะยังเป็นคำถามที่พลอยมีอยู่เหมือนกันว่าพลอยไม่รู้พลอยจะทำยังไง เออ แต่ว่า อันแรกที่พลอยอยากทำอะที่อาจจะเคยพูดไปหลายรอบแล้วเนาะพลอยอยากจะช่วยให้ทุกคนกลับมา connect ได้ กับตัวเองกับสิ่งมีชีวิตอื่นกับโลกใบนี้กับเพื่อนกับใครก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะพลอยเชื่อว่าทุกคน ถ้าเคยสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงจริงๆอะคุณจะไม่เคยคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียว คุณจะไม่เคยเหงา คุณจะไม่เคยเดียวดาย คุณเจ็บปวดได้ คุณงองแงได้ แต่คุณจะเจ็บปวดและงองแงไปพร้อมกับใครสักคนเสมอ เออ แล้วคุณก็จะสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดเหล่านั้นมาเป็นอะไรที่สวยงามได้ เออพลอยรู้สึกว่าอันนั้นน่ะคืองานของพลอยในระดับบุคคลหรือกลุ่มเนาะ แต่อีกขาหนึ่งอะที่มันเป็นคำถามที่มันตั้งมานานแล้วอะเพราะพลอยเชื่อว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบแค่จากเปลี่ยนคนคนเดียวได้อะเพราะว่าคนก็เป็นผลลัพธ์ของระบบที่มันเป็นไปในโลกนี้ เออเหมือนการที่เราจะเปลี่ยนคนได้ระบบมันก็ต้องเปลี่ยนด้วย แล้วการที่จะเปลี่ยนระบบได้ คนก็ต้องเปลี่ยนด้วย เออมันเป็นปัญหาไข่กะไก่อะแล้วแบบพลอยก็คิดมาตลอดว่าแบบเออแล้วพลอยจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับในเชิงระบบหรือเชิงโครงสร้างได้ยังไง อืม ซึ่งก็ตอนแรกที่ยังไม่ได้อัดสักทีว่าแบบเรียนรู้อะไรจากคอร์สนี้เพราะว่ารู้สึกยังตกผลึกไม่สุด แต่พอคิดไปเรื่อยๆอะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีวันสิ้นสุด การตกผลึกมันน่าจะค่อยๆดำเนินต่อไปเรื่อยๆตามประสบการณ์ชีวิตที่มีค่ะ แต่รู้สึกว่าถ้าสิ่งที่มัน apply ได้กับชีวิตตอนนี้เลยอะก็คือระบบที่มันน่าจะย่อยที่สุดอะมันก็น่าจะเป็นคนหนึ่งคนก็เป็นระบบเนาะแล้วก็ครอบครัวหนึ่งครอบครัว แล้วก็แบบบริษัทหนึ่งบริษัท community หนึ่ง community ชุมชนหนึ่งชุมชนอะไรเงี้ยพลอยก็ยังเชื่อใน grassroots initiative อะแบบการเปลี่ยนแปลงที่มันต้องเริ่มมาจากระดับรากหญ้าเพราะว่าถ้าเราจะเปลี่ยนทางระบบจากข้างบนอะมันก็เป็นไปได้ยากอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าคนที่เขาอยู่ข้างบนในพีระมิดอะเขาก็พอใจที่จะอยู่ตรงนั้นเนาะอืมพลอยก็เลยคิดแหละว่าพลอยน่าจะเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบจากที่ที่พลอยอยู่ อืม อาจจะเป็นครอบครัวเล็กๆของพลอยที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ หรืออาจจะเป็น community ที่พลอยอาศัยอยู่ตอนนี้พลอยก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ อืม แต่ก็เลยคิดว่า เออ มันเป็นแบบ มันเป็น มันเป็น คอร์สนี้มันมีเวลาแค่ห้าวันน่ะ แต่เหมือนแบบ พลอยได้ทบทวนอะไรเยอะมากในสิ่งที่แบบ พลอยไม่เคยมีพื้นที่ให้มัน ในช่วงเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมา ค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือรู้สึกว่าแบบรู้สึกดีใจอะที่แบบฉันไม่ได้เดินบนเส้นทางนี้คนเดียว แล้วก็ แล้วก็รู้สึกดีใจที่รู้ว่าแบบ เฮ้ยมันมี เหมือนเราชีวิตมันมีเป้าหมายแล้วอะที่มันใหญ่กว่าแค่ตัวเราว่าแบบ เออเราจะดำเนินชีวิตนี้ต่อไป ในแบบที่เราจะสร้างประโยชน์ให้โลกใบนี้ได้ยังไง ค่ะ แล้วก็ อีกข่าวดีหนึ่งเนาะก็ที่บอกว่าแฟนก็ มาเรียนด้วยกัน เออ เรียนจบวันศุกร์ปุ๊บวันเสาร์ก็นั่งคุยกันเนี่ยแหละ เออ เสร็จแล้วก็ แฟนพลอยก็ตัดสินใจที่จะ ทิ้งชีวิตคนเมืองเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาเป็นสองมนุษย์ที่ไม่มีงานทำ แล้วก็มาเริ่มต้นบนที่ดินด้วยกันอะไรเงี้ย พลอยก็รู้สึกแบบ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบทุกอย่างมันจะ เป็นไปในแบบที่พลอย คาดเหมือนคือพลอยก็ wish for แหละ คือพลอยก็ set intention ไว้แหละว่าแบบ มันน่าจะดีถ้าพลอยได้เริ่มต้นสิ่งนี้กับคนที่พลอยรักอะไรเงี้ยเนาะ เออ แต่ว่าถ้าเขายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรพลอยเริ่มคนเดียวก่อนได้ สักวันหนึ่งเขาจะตามมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคอร์สนี้มันโคตร powerful อะที่มันแบบ ช่วยทำให้แฟนพลอยกับพลอยได้เริ่มมองเห็นโลกในมุมที่มันใกล้ขึ้นมานิดนึง ใกล้กันขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วจนเขาตัดสินใจจะทิ้งชีวิตที่เขาเคยมีในในเมืองอะ ออกมาอยู่ที่นี่กับพลอย เออ แล้วเราก็จะได้เริ่มต้นบนเส้นทางใหม่ไปด้วยกันค่ะ นั่นแหละก็จบว่า ไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วค่ะ ไม่ alone แล้วค่ะรอบนี้ ก็จะมีแฟนกับมีแมวมาเป็นกองทัพเสริมด้วยค่ะ ก็ หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปสั้นๆนี้เนาะ แล้วก็ อวยพรให้พลอยด้วยค่ะ ก็ จะเดินทางตามเส้นทางนี้ต่อไป แล้วก็ จะทยอยอัปเดตชีวิตต่อไปค่ะ ก็ ช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างยุ่งกับ เนี่ยแหละการซื้อที่ดินเนาะ แล้วก็การขายสินทรัพย์ในกรุงเทพค่ะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างมันแบบลงล็อกอะเออแบบตอนซื้อที่ดินได้ก็คิดว่าโอ๊ยถ้าขายคอนโดได้น่าจะดีนะ ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งคนก็โทรมาอยากเซ็นสัญญาซื้อเลย แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็เพิ่งไปโอน คอนโดมา แล้วพอแฟนมาเรียนแฟนก็บอกว่าจะย้ายมาด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออเหมือน พลอยเชื่อว่าพอเรา set intention เรามีความตั้งมั่นมากๆกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ แล้วเราไม่ได้แบบงอมืองอเท้าอ้อนวอนให้มันเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองเนาะ แต่เรา ดำเนินชีวิตไปในทางที่จะเพิ่มโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น เออ ซึ่งของพลอยคือพลอยแค่รู้สึกว่าพลอยไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ แต่ก็รู้สึกขอบคุณ แบบ คนรอบข้าง คนรักคนรอบตัว ครอบครัวมากมาย แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ Mother Earth ค่ะ ที่ ช่วยนำพาละกัน ให้ชีวิตพลอยดำเนินมาถึงจุดนี้ได้ ก็เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ และพลอยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะ